สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดรศ,ศิรวัตรคองบุญจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหน่วยวิทยาบริการคณะสังคมศาสตร,ร์พุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรีวันนี้ผมและทีมงานครับได้มาลงพื้นที่อย่างวัดไซงามตาบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับวัดไซงามแห่งนี้มีพระครูจิตการโกวิทนะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าคณะตำบลจันทานิมิตรฝ่ายธรรมยุทธ วัดแห่งนี้เป็นวัดป่าอรัญญาบาสีสถานที่รื่นลมน,น,นะครับจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับจะมีป้ายหน้าวัดนะครับอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังนะครับซึ่งเป็นคาถาของท่านพอ่อลพระวิสุทธิยานธรรมรังสีคำพีและเมธาจารย์นะครับซึ่งท่านได้มา,าบุกเบิกแล้วก็สร้างวัดป่าให้เป็นที่ประพฤติปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะวัดแห่งนี้ครับก็จะมี ในคำม,มะมีชีพรามมาบวชมาประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นประจำวัดแห่งนี้ยังมีสวนสุขภาพนะฮะมีลูกประครบที่เก็บมาจากวัดวัดนี้นะครับเอามาเกี่ยวกับดูแลสุขภาพมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลรอพอสอตอนะฮะมีวิหารบรพาจารย์มีโบสด และก็เจดีย์อยู่บนยอดเขานะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปไปชมซึ่งบรรจุพับรมสาลรีลิกธาตุนะครับก่อนอื่นเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ การพระราชทานนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านพระครูจริตการโควิดเจ้าวัดวัชัยงามเจ้าหน้าทบจันทน์มิตรฝ่ายธรรมยุทธ์และท่านหนึ่งครับตอนนี้ท่านผมยืนอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจําตําบลท่านพออ,อาจารันโพแก้วครับวันนี้จะกล่าวมรสกการถามว่าโรงพยาบาลรพสต,ต,ตแห่งนี้มีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้างครับมรสนิยรครับก็ ทางวัดไสางามเนี่ยโดยอดีตจะาอาวาสพระอาจารย์สังคมันตากุตโตท่านก็ได้เมตตานะใหา้ทางสถานีอนามัยตำบลหนองบัวนเนี่ยมามาตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือนะของบริเวณวัดเพื่อ,อให้การบริการรักษา,าสุขภาพนะกับคนเก็บคนป่วยทีอ่อยู่ในบริเวณตำบลหนองบัวแห่งนี้ก็โดย ขณะนี้ก็มีท่านผอจรานโพแก้วนะซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัวแห่งนี้ตอนนี้ท่านก็มารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการที่นี่อยู่เขาเป็นการกันกองก่อนไหมครับก่อนที่จะไปตามโรงพยาบาลเอกชนหรือาบานกองรัฐครับผมก็เนื่องจากอยู่ด้วยกันเนาะอยู่ใกล้ๆกันอยู่ในบริเวณวัดด้วยซึ่งถ้า ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแห่งนี้มีมีความต้องการอยากจะให้ทางวัดช่วยสนับสนุนในด้านต่างๆทางวัดก็พร้อมเพราะว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านแล้วก็ต่อชุมชนก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือและก็สนับสนุนอย่างเต็มที่น่าเชื่นใจนะครับเพราะว่าพี่น้อง ชาวน้องบัวหรือหมู่หนึ่งะครับในเขตวัดไซงามแห่งนี้ได้มาใช้บริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตบนรพสต่อแห่งนี้ซึ่งท่านประคูจิตการโควิดท่านก็ได้ให้การช่วยซัพพอร์ตสนับสนุนต่างๆนะครับลำดับต่อไปเราไปจุดไหนครับท่านประคูครับเดี๋ยวเราจะไปดูทางนวดแผนโบราณเพื่อสุขภาพใช่เพื่อสุขภาพขันกาบนาศัการนี่มล์นะครับครับช่ครับ ทานผู้ชมครับตอนนี้ผมมาถึงแล้วครับชมรมผู้สูงอายุนองบัวงามนะครับท่านพระครูครับที่ชมรมแห่งนี้ที่นวดสมุนไพรแห่งนี้ให้บริการอย่างไรบ้างครับผมก็ให้บริการนวดแผนโบราณกับผู้ที่มีอาการเปวดแข้งปวดขาต้องการนวดเพื่อรักษาโรคโรคภัยไข้เจ็บก็สามารถมานวดรักษาได้ก็จะมีทางผู้สูงอายุ น้องบัวงามเนี่ยเขาเป็นหมอน,นวดแผนแผนไทยด้วยเขาก็จะให้บริการนวดสำหรับท่านที่มีความประสงค์ที่จะมาใช้บริการนวดแผนไทยท่านผูครูครับเมื่อสักค,ครูโคโค่นี้ผมเห็นเกี่ยวกับลูกป,ประครบครับที่วัดของเราได้มีการที่ศูนย์นวดของเราเนี่ยมีการจะทำลูกประครบศูนย์ภัยเองหรือเปล่าครับนี่มีการจะทำลูกประครบด้วยเพราะว่าบ,บางทีต้องใช้ลูกประครบช่วยชืวยรประครบ,คบเป็นการคลายเส้น แล้วก็ช่วยในการรักษาการนวดก็จะมีประสิทธิภาพทําให้ได้ผลเร็วขึ้นโอเคครับงับ้นนิมนท์ท่านพระครูนำชมหน่อยครับด้านใน,นรขรงพิัสการรับ ท่านผู้ชมครับที่ผมถืออยู่นี้เป็นรูปประคบของวัไสัยงามซึ่งได้จัดทําที่นี่เองนะครับอยากนัมาการถามพระอาจารย์นอกจากรูปประคบเรานวดแล้วเพื่ออะไรบ้างครับก็เป็นการนวดเพื่อผ่อนคลายลดคลายเส้นแล้วก็มีนวดประคบนวดประคบด้วยรูปประคบสมุนไพรเพื่อรักษาอาการปวดเมื่อยและอาการเจ็บป่วยได้มีผู้มาใช้บริการเยอะไหมครับวัน บางวันก็มีเยอะครับ<ป>บางวันก็ลดน้อยลงไปบา้างแล้วแต่บางวันครับผมท่านประกูรกครับนอกจาก,กนวดประครบนวดผ่อนคลายแล้วยังมีอะไรครับก็จะมอีอบสมุนไพรด้วยความร้อนเพื่อ <นะ S 2> <ๆ S 1> เป็นการรักษาช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยให้ได้ผลเร็วยิ่งขึ้น,น <ะ S 1> ท่าคนผู้ชมครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่วัดไซงามตำบลน,น้องบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุร,รีนะครับขอเรียนเชิญมานวดสมุนไพรนะครับทั้งมีลูกประคบนะมีห้องอบสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับก็เชิญมาใช้บริการได้ที่นี่เลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงด้านหลังพระอุโบสถนะครับซึ่งมีรปลปหล่อของปุถภาจารย์นะครับท่านพอเลีนะครับหรือพระสุดที่ธรรมรังสีกัมภีราเมธาอาจารย์นะครับซึ่งปดิษฐานอยู่ด้านหลังอุโบสถของวัดสายงานแห่งน,นี้ใช่ไหมครับท่านพระครูครับใช่อ๋อทำพิธีหล่อช่วงไหนครับ ก็ตั้งแต่ตอนสร้างอุโบสถเสร็จก็ได้นำรูปหล่อของท่านพอลีเนี่ยมาตั้งไว้ตรงนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นด้านหน้าอุโบสถด้านหน้าอุโบสถเพื่อศรัทธาญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์ท่านพอลีมาไปจะได้มากราบสักระบูชาท่านพอลีได้ครับท่านมนครับ จุดนี้คืออะไรครับอาจารย์เป็นที่ปฏิฐานตั้งเป็นรูปหล่อท่านพ่อกงมาบุรพาจารย์ผู้กอ่อตั้งวัดไทงามครับ,รบแล้วก็มีรูปหล่อของพ่าอาจารย์สังคมมันตะคุตโตด้วยอดีตจะอาวาสวัดไทงามครับบพระครูคร,ครับด้านบนเป็นอะไรครับผมบรรจุ ด้านบนก็มีะระฆังตรงนี้เดิมทีเป็นเป็นหอะระฆังประจำประจำวัดซึ่งต่อมาก็ดัดแปลงด้านล่างก็เลยทำเป็น,นที่พิหารบุระาจารย์ใช่ตรงชั้นชั้นก่อนหอะระฆังตงัวนี้มันจุอนะไรฮะอาจารย์ก็นำพระพุทธรูปนะทีนะ่อยู่ที่วัด นี้มาโดยตลอดเนี่ยนำไปปฏิสฐานตั้งไว้เพื่อเพื่อสักการะ,ะกราบไหว้บูชาครับสาธุครับครับผบคัณท่าน้องชมจุดตินต่อนะครับน้ำมันสกัร ท่านพระครูพิจิตจัดการโควิดนะครับได้เข้ามาภายในอุโบสถของวัดไสงามเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่าพระอุโบสถหลังนี้นะครับโอโถงและก็สวยงามนะครับสวยงามเป็นสถานท,ที่ที่พระสงฆ์ท่านมาลงสังฆกรรมเช่นพิกุโอวัตปฏิโมกนะครับด้านข้างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะมีพระอัครสา,าวกครับอาจารย<ช>์พระพุทธรูปหยกหรือเปล่าครับอาจารย์ พระพุทธรูปยกขาวยกขาวนะครับอาจารย์แล้วก็ด้านล่างก็จะมีพระพุรอาจารย์พระ,พระมีหลวงปู่มั่น,นท่านพ่อดีแล้วก็ท่านพ่อกงมาโอ้ครับผมอาจารย์ครับ สาง้าวานนะครับใช่ต<อ>ูติสงตอนนี้มีพระจำภาษาท่าไหร่ตอนนี้มียี่สิบดรูปอ๋อครับผมเยอะถือถือว่าเยอะแล้วนอกจากนั้นยังมีชีพามด้วยนะชีพามก็อีกสิบสี่สิบห้าคนครับครับสาะน้ำนี้ ทำที่ลอยกระทงได้เลยครับอาจารย์ลอยได้ลอยกระทงมีปลามีเขตอภัยทานเนาะมีคนมาปล่อยมีเต่ามีป,ามปลาวัดป่าแห่งนี้เป็นสถานที่สัพปปยะลล่มลื่นม,มากเลยครับเหมาะสำหรับการบำเพ็ญสมรธรรมท่านปู่ด,ดูดูกุติของเขตสง่าก็สงบเพลียดนะครับแครับ ด้านไหนนี่ก็จะเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ละเป็นกุฏิพระครับมีที่เดินจงกรมเนาะเทศนจกรมเขียดปลาใครที่ชอบอยู่แบบสงบเงียบก็จะมาอยู่บริเวณลิ้นเขาทเขาพราะว่าเพราะว่ามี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 เขาลูกเล็กๆอยู่ในวัดด้วยอ๋อครับก็ได้ สร้างเจดีไว้บนยอดเขาครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเจดีนั้นบรรจุพระรมสายเลิกธาตุใช่ไหมใช่อ๋่มีพระรักษาวกกมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระเกจิอาจารย์บุตรภาอาจารย์ด้วยใช่อภิธาตุของครูบาอาจารย์ของหลวงปู่หลวงตาครับแล้วก็นํามาบรรจุไว้ที่พระเจดีนี้ครับท่านพระครูครับจากด้านด้านล่างขึ้นมาสู่ยอดพระเจดีเนี่ยบันไดาี่ขั้นครับผม ก็1 6ึ่ขัน้นโอโโ้อโหเนาะด้วยแรงศรัทธาจะได้มากาบให้เจดีย์แล้วก็พระหลมสาลีิกธาตุขออโหสุดจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับไม่เหนื่อยเลยนะครับใกล้จะถึงแล้วครับท่านผู้ชมสวยงามมากเหลืองอลามเลยนะครับเดี๋ยวเราไปกาบนมัสการพรงรลมสาลีิกธาตุอติธาตุของพระอักษสาวกและก็พ่อแม่คุบอาจารย์นะครับที่ได้นำมาบรรจุไว้ ด้านบนเจดีย์นี้นะครับครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงยอดเขาเจดีย์ของวัดไสางามเหมือนได้ขึ้นสวรรค์จุฬามณีเจดีย์ยังไงยังไน,นะครับท่านผู้ชมครับสวยงามมากเดี๋ยวเราไปชมด้านในนะครับของพระเจดีย์นะครับเียนเชิญนะครับได้ สร้างเจดีย์หลังนี้เสร็จเมื่อพศ2517แล้วก็นำพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้แล้วก็มีพระสิวลีพเพื่อให้เป็นที่สักกระกราบไหว้บูชาของผู้ที่ขึ้นมนกากรับสักการะเจดีย์แห่งนี้แล้วด้านนี้ละครับท่านพระคอันนี้ก็ด้านบนพระเจดีย์เนี่ยจะจบรรจุภาะอรมณสาลีริกธาต แล้วก็พระอธิตธาตของครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาก่อนที่จะทําการบรรจุเราก็จะถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็นามาใส่ไว้ที่ตู้เพื่อเพื่อเอาไว้ดูว่าเราได้บรรจุ <c oughs> พระบรมสารีริกธาตุพระอธิตธาตของหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์รูปไหนไปบ้างก็จะมีรูปเมื่อตอนที่ท,ทําพิธีบรรจุ อันนี้ก็จะเป็นพระท่าของปู่กงมาใช่ซึ่งท่านเป็นผู้ก่อ<า>ตั้งวัดไ<า>สางามนะครับค,ค,ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่บนเขาเจดีของวัดไสางามนะครับได้ชมพระบรมสารีริกธาตุพระท่าของพ่อแม่รูบาอาจารย์พระเกจิต่างๆนะครับทิวทัศน์ด้านนอกก็สวยงามนะครับซึ่งอยู่บนยอดเขาของวัดไสางาม น,นำดับต่อไปนะครับจะได้นําท่านผู้ชมไปในช่วงการสนทนาธรรมกับท่านนาวตีพรมยญ์เกิดละขอเรียนเชิญเลยครับ สิรวัตอย่างสูงนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านบ้านรายการธรรมสัญจรในช่วงของแสวงธรรมในวันนี้ก็ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านพระครูจิตการกวิทยาวาดวัดสายกลางครั้งหนึ่งนะครับนมาสการพระคุณเจ้านมาสการ่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับะจะเจริญทองวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับที่พาทีงานแสวง บุญแสวงธรรมนั้นไปชมความงดงามความร่มรื่นของวัดไสงามซึ่งก็เป็นที่ประทับใจของคณะถ่ายรมเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับพระอาจารย์ครับวัดไสงามเนี่ยโดยประวัติความเป็นมาแล้วก็จะมีครูบาอาจารย์ที่สําคัญสำคัญที่พระอาจารย์ยังไม่ได้กล่าวถึงก็ในโอกาสในโอกาสช่วงนี้พระอาจารย์ก็ที่หมดกล่าวถึงสักเล็กน้อยนะครับเพอให้ประชาชนได้เข้าใจ ครับาอาจารย์รูปแรกที่มีความสำคัญต่อวัดไสงามก็คือท่านพ่อีธรรมทโรซึ่ง,งตอนที่ท่านพ่อลีได้มาพักจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าคลองกุ้งเนี่ยาชาวบ้านตำบลหนองบัวก็ได้เดินทางไปทำบุญกับท่านพ่อีที่วัดป่าคลองกุ้งแล้วก็มีความศรัทธาอยากจะให้ มีภาคกรรมาฐานสายลวงปู่ม่นนที่ท่นพอดีนำนำมาเผยแผพร่ผายโยะพฤติปฏิบัติเนี่ยมาอยู่ยังตำบลหนองบัวบ้างก็ท่านพอดีถ้านึกถึงสหธรรม,มิกของท่าน,นก็คือท่านพ่อคงมาจิรักกุญโย,ยซึ่งภายหลังที่ท่านพ่อคงมาได้เดินทางมาจงังหวัดจันทบุรีแล้วไปพักอยู่ที่วัดป่าของกุ้งเนี่ย ชาวบ้านชาวตำบลหนองบัวก็ได้เดินทางไปอารัธนานิมนต์ท่านพ่อกงมาให้มาอยู่ที่ตำบลหนองบวัวท่านพ่อกงมาจิรปุญโญเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุรพา j a r ผู้ก่อตั้งวัดไสงามครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยท่านพ่อกงมามีสามเณรรูปหนึ่งติดตามท่านมาด้วยตอนนั้นชื่อว่าสามเณรวิทยังสิรินทโรเนี่ย ซึ่งปัจจุบันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังเนี่ยก็ได้รับบปรดเก้าเป็นพระราชาคณะที่สมเด็จพระยามวชิโรดมอ๋อสาธุครัหลวงปู่วิริยังนี่เป็นเนนตามหลวงปู่ของมามาที่จันทบ,บุรีตั้งแต่สมัยนูน้นใช่พศ2479อ24อ๋อครับครับนั่นนะครับถึงว่า หลวงปู่คงมาจึงมีรูปหล่อของท่านประดิษฐานไว้ที่นี้ครับนอกจากหลวงปู่คงมาหลวงปู่วิริยังแล้วยังมีพระเถระอื่นๆอีกไหมครับที่เกี่ยวข้องกับวัดไสงามใช่ก็หลังจากดีที่ได้ขอตั้งวัดไสงามแล้วเนี่ยพระภิกษุรูปแรกที่ ที่บวชที่วัดไสงามนี้ก็คือหลวงปู่เจีย๊ยะอ๋อหลวงปู่เจียเจ๊ยนะลวง,งตาเจี๊ยะนี่นะใช่หลวงปู่เจี๊ยะจุนโถครับผมอ๋อหลวงปู่หลวงตาเจี๊ยะนี่คนหนองบัวเหมือนกันใช่ไหมคนหนองบัวครับครับครับนะต่อมาก็มีหลวงปู่แบนหลวงปู่แบนธรรมทโรพระอาจารย์แบนอันนี้ทราบบรนานแล้วว่าเป็นคนหนองบัวใช่นะี่แล้วก็หลวงปู่วิดิยัางนะี่ ท่านก็เคยเป็นเจ้าอาวาสวัดไสางามด้วยอตอนที่ท่านได้บวชพระแล้วท่านก็ยังสร้างวัดที่จังหวัดจันทบ,บุรีเนี่ยจำนวนถึง4ถึงหวัดด้วยกันมีวัดดำรงธรรมารามที่อำเภอขุงวัดมณีคีรีวงศ์วัดสถ,ถาพรพัฒนารามรนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระญานวชิ โลดมเนี่ยท่านก็ถือว่าเป็นบุรพารย์ของวัชยงามอีกรูปหนึ่งที่ท่านยังอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ๋อครับท่านผู้ชมครับที่กระบมยืนอยู่กับพระอาจารย์พระภูจิตตการกวตทนีคือยอดพระเจดีย์วัชยงามนะครับเขาเรียนถามนะครับเจดีย์ตรงนี้ใครเป็นผู้ิีเริ่มและดำเนินการก่อสร้างครับก็พระอาจารย์ประทุมตอนนั้นท่าน เป็นพระครูยานวิโรจน์อ๋อก็เป็นเจ้าวาดวัดไสงามเหมือนกัน,นใช่ท่านเป็นเจ้าวาสวัดไสงามแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งเจดีย์แห่งนี้เมื่อปีพศ2 5 1 7ครับผมครับผมท่านผู้ชมถ้ามองไปทางทาดด้านหลังของกระผมนครับอาจารย์นะครับก็จะเป็นเทือกเขาสบาบเทือกเขาสบาบที่มีชื่อเสียงของจังหวัดจันทบุรีนะครับผมแบบวันนี้ภูใจมากพระอาจารย์ ภูมิใจมากเป็นพิเศษเลยนะครับรู้ไหมครับภูมิใจเรื่องอะไรที่เดินภูมิใจที่เดินขึ้นมาไหวนึกว่าจะไม่มีโอกาสมาทําหน้าที่ตรงนี้แล้วแสดงว่าโยมอาจารย์พรมพยนเนียมีสุขภาพแข็งแรงครับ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 ก็เวลาที่จํากัดนะครับที่สามารถขึ้นมาถึงยอดพระเจดีย์วัดไสงามได้นี้พระอาจารย์นะครับเป็นข้อคิดทางธรรมะที่สำคัญยิ่งนะครับพระอาจารย์ช่วยสรุปตรงนี้ให้นิดนึงครับ ก็จากสภาพเศรษฐกิจสังคมและการเมืองในปัจจุบันนี้ก็พวกเราทุกๆคนก็จะต้องมีความอดทนเหมือนกับที่ขึ้นบันไดเจดีมาใช่ไหมครับใช่มีความอุตสาหะมีความเพียรแ,และที่สำคัญก็คือเราจะต้องมีสามัคคีธรรมค,ครับความสามัคคีเนี่ยจะก่อให้เกิดความสุขได้แ,และความอดทนนั้นจะเป็นบรมธรรม อุดหนุนให้พวกเราทุกๆคนเนี่ยประสบความสําเร็จในชีวิตตามความมุ่งมา่นปรารถนาทุกประการ,รสาธุครับ<อ><อ>สุดท้ายนี้ก็เพื่อความเป็นมงคลความสิริเ,เจริญรุ่งเรืองของท่านผู้ติดตามรายการาธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมในวันนี้นะครับนอกจากหัวข้อธรรมะที่สําคัญที่ใรจานให้แล้วก็อยากจะให้ได้พรนะครับถึงท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆคนนะครับใช่ อาตอมาก็ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรันตนไตคือคุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ตลอดจนอำนาจบุญกุศลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราทุกคนเคารพนับถือบูชาจงมารวมเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยสนับสนุนให้พวกเราทุกๆคนเนี่ยจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะเจริญด้วยอายุวันนะสุขาภาละปฏิพานธนสารสมบัติ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่รปัถนาทุกประการกันทุกท่านทุกคนเธอท,ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับรายการธรรมสัญจรสแสวงบุญสแสวงธรรมวันนี้นะครับเรามาปิดรายการกันบนยอดพระเจดีวัดแสางามและมีแบ็กกราวเบื้องหลังนะครับก็คือเทือกเขาสบาบของจังหวัดจันทบ,บุรีนะครับโอกาสหน้าธรรมสัญจรจะไป ที่ไหนนะครับจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสิ่งที่ดีที่งามทางพุทธศาสนาวัดไหนต่อไปนะครับโปรดติดตามนะครับวันนี้ขอประคุณทานายอารย์พระครูกิตการโกวิดวัดสายงามและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ